ทำงานหนักเที่ยวให้สุดแล้วไปหยุดที่โรงพยาบาลนั่นเองครับ สวัสดีครับ นี่คือลาออก The Series เดินทางมาถึง episode ที่ 6 แล้ว 5 วันนี้ก็น่าจะเป็น episode สุดท้ายนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องลาออก The Series จริงๆผมตั้งใจจะทำเป็น ซีรีส์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการทำงาน การสัมภาษณ์งานอย่างไร ดูแลบริหารทีมงานอย่างไร ในฐานะที่ตัวเองเนี่ย มีประสบการณ์บ้างนะครับ ในตำแหน่งของผู้บริหาร หรือว่าผู้จัดการของบริษัท รวมไปถึงเรื่องของฝ่ายเซลล์ฝ่าย การขาย นะครับ แต่ยังไงก็ตาม พอทำออกมาแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าผมมีความรู้สึกว่า คนที่เป็น HR เก่งๆ คนที่เป็นผู้บริหาร ที่เก่งที่ดูแลคนดูแลทีมงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่ทำได้ดีกว่า มีเต็มไปหมดเลย นะครับ งั้นก็เลยจะขอ เล่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปหลายคลิปแล้วว่าตำแหน่งล่าสุดก่อนที่ผมจะลาออก ก็เป็น GM นะครับ เป็นผู้จัดการ และก็ตอนนี้ลาออกมา เดือน 1 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวในเรื่องของ การทำงานก่อนที่จะลาออก และก็ อยากจะเล่าถึง ประสบการณ์การทำงานหนักจนตัวเองป่วย ทำงานหนักเที่ยวให้สุดแล้วไปหยุดที่โรงพยาบาลนั่นเองครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ สักประมาณ 3 ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ นะครับ แล้วรู้สึกว่าทำงานหนักแล้วก็เครียดมากๆ พอเริ่มเครียดเนี่ยก็เลยเริ่มต้องกลับไปออกกำลังกายแหละ ก็เลย หันหน้าไปออกกำลังกายเข้าจิมเข้าฟิตเนส ไปเล่นสควอต น่าจะน้ำหนักเยอะเกินไป ก็เล่นแล้วรู้สึกเจ็บหลัง เจ็บหลังมากๆ เจ็บแบบจี๊ดเลย จี๊ดแบบ ต้องกินยาพารา เดี๋ยวนี้มันเหมือนเข็มมันแทงหลังแบบเจ็บปวดมาก กินยาพารา 2 เม็ด เฮ้ย คลายปวดได้ พอยาหมดฤทธิ์ กลับมาปวดอีก เป็นอยู่อย่างเงี้ย ประมาณ 2 วัน ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอก่อนที่จะตัดสินใจไปหาหมอก็คือ ก่อนนอนต้องกินยาพารา 2 เม็ด ยาหมดฤทธิ์ อาการเจ็บจี๊ดเนี่ยปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาแล้วแบบสลึมสลือกินยาปุ๊บแล้วก็นอนหลับต่อ แบบนี้นะครับ2วันตัดสินใจไปหาหมอ พอไปหาหมอเสร็จแล้ว ก็วินิจฉัยว่าเป็นสันหลังทับเส้นประสาท ก็รักษาอาการโดย กายภาพโดยการใช้ ไฟฟ้าช็อต นะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่ามันสนุกสนานแค่ไหนก็ให้ไปดูสารคดี 2215 เชื่อบ้ากล้าก้าวของพี่ตูนนะครับ เสร็จหลังจากวันนั้นกลับมาบ้าน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับเวลาชีวิตคนเรามันจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งมันมักจะมาพร้อมกัน พอกลับมาบ้านผมรู้สึกว่าผมเริ่มชาๆที่ใบหน้าซีกซ้าย เอ๊ะมันเป็นอะไรเกิดขึ้นเป็นชาหน้าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร เราคิดว่า มันอาจจะเป็น เอฟเฟกต์จากการช็อตไฟฟ้าหรือเปล่า ก็ตื่นขึ้นกลับกลายเป็นว่าตาข้างซ้ายเนี่ย หลับไม่ได้ลืมไม่ได้ ปากด้านซ้ายนี่บิดเบี้ยวไปหมดเลยคือใบหน้าซีกซ้ายผมไม่สามารถขยับได้ขยับได้ข้างเดียวนะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู ก็ไปหาหมอ หมอคนแรกวินิจฉัยไม่ได้ไปตามหมออีกท่านหนึ่งมา คุณหมออีกท่านหนึ่งก็ไม่กล้าวินิจฉัยว่าเป็นอะไรก็ท้ายที่สุดก็ไปตามอาจารย์หมอมา อาจารย์หมอมาถึงปั๊บส่องไฟดูหน้ารูป ถาม 2-3 คำก็ บอกว่าเอาผ้ามาปิดตาไว้แล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคเบล หรือปลายประสาทหน้าอักเสบนั่นเองนะครับ ตอนนั้นผมกำลัง จะก้าวเข้าสู่ วัย 30 นะ ประมาณ 28 29 เรียกได้ว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เริ่มเป็น ผู้ใหญ่เต็มตัว วัยกลางคนที่จะต้องรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง วันนั้นครับคุณหมอผมยังจำคุณหมอได้ดี คุณหมอบอกว่า อาการปลายประสาทหน้าอักเสบเนี่ยมันเกิดจาก3กรณี ข้อแรกก็คือ เป็นมะเร็งในสมอง คุณหมอบอกว่า มึงก็รู้นี่เป็นมะเร็งอะยังไงก็ตายผมบอกฮะหมอ ข้อที่2เคสที่2ก็คือ เป็น เนื้องอกในสมอง แล้วคุณหมอก็พูดต่อมาว่า หมอทำงานมา30กว่าปีแล้ว เพิ่งเคยเจอเคสเดียวที่เป็นเนื้องอกในสมอง แต่มันตายไปแล้วนะ <laughs> ผมเลยฮะหมอ นี่คนไข้ ก็เลยถามแล้วกรณีที่3นะครับ ก็เกิดจากการเครียดนอนหลับ พักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักอะไรพวกนี้ แล้วผมถามคุณหมอว่าแล้วผมจะทราบเมื่อไหร่ว่าเกิดจากสาเหตุไหน คุณหมอบอกว่า2อาทิตย์เชื่อไหมเป็น2อาทิตย์ที่ยาวนานที่สุดในชีวิตเลย เรายังอายุไม่เต็ม30ดีเลยนะครับ มีอีกร้อยสิ่งพันอย่างความฝันเต็มไปหมดเลยที่ยังไม่ได้ทำ กูจะเป็นมะเร็งไม่ได้ นะครับ และการรักษาก็คือการช็อตไฟฟ้าที่ใบหน้า ลองจินตนาการเล่นๆนะครับว่า ผมต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน 30 นาทีช็อตหลังอีก 30 นาทีช็อตหน้า และการทานยาที่มีตัวยาของสเตียรอยด์ ช่วงแรกวันละ 20 เม็ด วันละ 20 เม็ด หลังจากนั้นมาอาการก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นหลังเริ่มหายเจ็บ ใบหน้ายังเป็นอยู่อย่างนั้นอีกเป็นเดือนเลยนะครับ คุณหมอบอกว่าเร็วที่สุด2เดือนช้าที่สุดอาจเป็นปีผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยู่แบบนี้เป็นปีไม่ได้ ช่วงนั้นครับจุดเปลี่ยนหนึ่งในชีวิตคือผมไปหาหมอทุกวันไปโรงพยาบาลต้องนั่งรอโน่นนั่นนี่ ผมก็มีโอกาสได้ซื้อหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อ Five Secrets You Must Discover Before You Die หรือว่า5ความลับที่คุณ ต้องค้นพบก่อนตาย ไปอ่านที่โรงพยาบาล จังหวะที่หมอช็อตไฟฟ้าหลังเราแล้วก็ทิ้งเราไว้อยู่ในห้องคนเดียวผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้ไปอ่านไปน้ำตาไหลไปครับ พบความจริงของชีวิต มันเป็นฉากที่ หนังสือเล่มนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นหนังสือที่ สร้างมาจากเรื่องจริงเป็นการเก็บสถิติแล้วก็ออกไปสัมภาษณ์คนป่วย คนใกล้จะเสียชีวิตที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็รวบรวมว่า มีอะไรบ้างที่คน ใกล้จะเสียชีวิตเขาพูดเป็นสิ่งเดียวกันที่อยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังหรือคนที่กำลังมีชีวิตอยู่คนหนุ่มสาวเขาย่อยออกมาว่า คนที่ใกล้จะตายเนี่ยพูดมา5ข้อที่เหมือนกัน นะครับ ข้อแรกนั้นก็คือ จงซื่อสัตย์ ต่อตัวเอง แต่สิ่งที่ผมอ่านแล้วผมน้ำตาไหลเลยนั่นก็คือเป็นช็อตที่คุณยาย จินตนาการหนังอเมริกา มันจะเป็นเฉลียงหน้าบ้าน และมีคุณยายวัย 80 นั่งเก้าอี้โยกม้าโยกอยู่ เหม่อลอยไป นอกบ้าน นักเขียนคนนี้หรือว่าเป็นนักข่าวเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์ว่า มีเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่คุณ เคยผิดพลาดแล้วเสียใจไหมเขาบอกว่าไม่ ไอสิ่งที่ผิดพลาดก็คือผิดพลาดไปแต่สิ่งที่เสียใจ มากที่สุดคือสิ่งที่ยังไม่ลงมือทำ พูดง่ายๆก็คือคนเราพอใกล้จะตายแล้วอ่ะ ไม่เสียดายไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำผิดพลาดที่ผ่านมาในชีวิตหรอกครับแต่เขาจะเสียดายกับสิ่งที่ ยังไม่ได้ลงมือทำมากกว่า ทำไมผมอ่านประโยคนี้แล้วผมรู้สึกว่า น้ำตาผมไหล ถ้าหากวันนั้นผมไม่โชคดีเป็นแค่ความเครียด ผม เป็นเนื้องอกในสมองหรือเป็นมะเร็งในสมองผม พิการ ผมเสียชีวิต ผมคงไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง กี่ร้อยพันความฝันที่ผมใฝ่ฝันอยากจะทำ มันคงตายไปกับผมแล้วผมคงจะเสียดายมากๆเสียใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำมานานแสนนานก็คือการ วิ่งมาราธอน ย้อนกลับไปประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นนักกีฬาเทควันโดระดับแข่งขันระดับชาติระดับแบบกีฬาแห่งชาติกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย แบบนี้ พอเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กก็เกิดอาการบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าฉีก3ครั้งติดกัน นะครับ คุณหมอก็บอกว่า เลิกเล่นกีฬา ผมก็จบชีวิตของนักกีฬาแล้วก็วิ่งไม่ได้อีกเลย คือเดินมากๆก็ข้อเท้าพลิกข้อเท้าพลิก เชื่อไหมครับพอผมปรึกษาหมอหมอบอกว่าไม่ให้วิ่ง พอผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมออกวิ่ง วิ่งทั้งๆที่ หน้านี่ยังเบี้ยวอยู่เลย และผมใช้เวลาแค่3วันในการวิ่งจบ10กิโลแรกแบบต่อเนื่องโดยไม่หยุดพัก นะครับ สิ่งนี้ทำให้ผม เข้าใจว่า เวลาเราตั้งใจจะทำอะไรเวลาที่เราสัญญาอะไรกับตัวเองไว้แล้วเราได้ทำมันมีความสุขมากจริงๆนะครับ episode นี้ผมไม่ได้มาอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานการแก้ไขปัญหาอะไรเลย ผมแค่อยากจะมาเล่าสาเหตุที่ผม ลาออก ที่คนส่วนใหญ่บอกว่าโหเป็นถึง ผู้จัดการ ลาออกมาทำไม ผม ใฝ่ฝัน ผมมีความตั้งใจอยากจะมาเป็น farmer อยากจะเป็นชาวไร่ชาวนาตั้งนานแหละแต่ไม่รู้ว่า เราจะทำอะไรดีทำอะไรได้ดีผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นพอผมลาออกแล้ว ผมก็หาเส้นทางที่จะมุ่งไปได้ วันนี้ผมพบเจอสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ <coughs> ถ้าหากวันนี้เราตาย กี่ร้อยพันความฝันครับที่มันจะตายไปกับเรา ผมมองไปข้างหน้าในอีก10ปี ถ้าผมยังทำงานอยู่ ยังจะมาเป็นผู้บริหารยังจะมาปวดหัวกับยอดขาย มันคงไม่ใช่ชีวิตที่ผมใฝ่ฝันที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมจะมีความสุขกับมัน เช่นนั้นผมจึงตัดสินใจลาออก ผมไม่ได้ เชียร์ให้ทุกคนลาออกจากงานประจำนะครับ ผมแค่เชียร์ให้คุณ ลองคิดดูว่า ถ้าพรุ่งนี้ เราตาย กี่ร้อยพันความฝันมันจะตายไปกับเราครับ episode นี้แล้วก็ซีรีส์ลาออกเดอะซีรีส์คง ฝากไว้กับคำถามนี้ ต่อไปคงจะเป็นการขึ้นต้นซีรีส์ใหม่ ที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มชีวิตในไร่ของผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ผมหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยได้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง ได้ความสนุกสนานบันเทิง ขอให้ทุกคน พบเจอเส้นทางที่ใช่ของชีวิต มีความสุขในทุกวันที่ตื่นขึ้นมา มีรอยยิ้ม และมีความรักให้กันนะครับ นี่คือลาออกเดอะซีรีส์ผมบูบู Kritsada Life ลาไปก่อนสวัสดีครับ